เด็กๆกินเป็นเปล่า ทำยังไง
ต้องแกะถุงอันนี้ออกก่อน
<laughs> หวานเย็นโบราณนะคะลูก
หนูแกะไม่หน่อยแกะไม่ได้
นี่ค่ะเขาจะกัดตรงก้นถุงค่ะ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลเด็ดๆนะครับ
สวัสดีค่ะ เขยเทวดาแฟมิลี่ วันนี้แม่อ้อนะคะพาน้องข้าวแล้วก็น้องเค้กนะคะ มาทำอุ้ย วันนี้นะคะเราจะทำเมนูหวานเย็นค่ะทำเป็นนมชมพูนะคะ เด็กๆรู้จักนมชมพูไหมนมชมพูหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่านมเย็นนะคะ ก็จะเอามาทำเป็นหวานเย็น เก็บไว้ให้เด็กๆได้ทานกันนะคะทานได้นานเลยนะ มีวัตถุดิบไม่กี่อย่างเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะต้มน้ำกันก่อนนะคะ วันนี้เราใช้น้ำประมาณ 2,000 มิลลิลิตรนะคะ เดี๋ยวเราจะต้มให้ร้อนให้เดือดเลยนะ ก็จะมีเดี๋ยวแม่จะมีหนังยางนะคะ แล้วก็มีถุงแบบนี้นะคะ
กา
นี่ก็จะเป็นแบบพลาสติกนะ เดี๋ยวใส่ถุงแบบนี้แล้วรัดยางเอานะคะ
แม่
ไปเอามาใส่ทำไมโอเค มาตอนนี้ พอแล้วพอแล้วพอแล้วนะตอนนี้น้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำหวานเฮลูบอยนะคะนี่ต่อไปเราจะใส่น้ำหวานเฮลูบอยนะคะวันนี้เราใส่ประมาณ
แม่ใส่เอง
400 ml นะคะพี่ข้าวเทลงไปหมดเลย
หมดไหม หนัง
400 มิลลิลิตรนะคะ
เต็มไหม
ว้าว
หอมอ่ะ
ต่อไปนะคะเราจะใส่นมข้นหวานนะ
หมดเลยไหมแม่
ใส่นมข้นหวานหมดเลยนะคะ วันนี้ใส่เป็น 300 ml นะคะ
ข้างไหนอ่ะ
ได้เลยลูกข้างไหนก็ได้
แม่
ใส่นมข้นหวานลงไป
หนูไม่อยากกิน
เดี๋ยวแม่
หมดเลยไหมแม่
ขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ในส่วนของนมข้นจืดนะคะ นมข้นจืดเราจะใส่ 350 ml นะคะ
แม่อันนี้อะไรอ่ะ
ใส่ลงไปเลยค่ะใส่หมดเลย
หมดเลยไหม
ใส่นมข้นจืดนะคะ เห็นไหมว่ามันเป็นสีชมพูแล้วเห็นไหม นมชมพ
เมื่อกี้เห็นมันเป็นสีแดง
ู ใช่ เมื่อกี้มันยังเป็นสีแดง ตอนนี้มันเปลี่ยนเป็นสีชมพูแล้วนะคะทุกคน
สีแดงกับสีชมพูกับสีขาวผสมกันไปเป็นสีชมพู
โอเคนะคะ เดี๋ยวเราก็จะอุ่นเข้าไปอีกสักนิดนึงนะคะ
อยากคนอ่ะแม่
กดของไอตัวนี้
ดูดิยืดอ่ะ
โอ้ระวังร้อนนะลูกเห็นไหมคะ
เป็น อุ่นดีนะ
อุ่นไหม เดี๋ยวเราชิมดู
แม่อร่อยอ่ะ ชิมได้
หวานใช้ได้เลยค่ะ
อันนี้หวานมาก
เดี๋ยว ใช่ เดี๋ยวเราจะพักให้เย็นแล้วก็เดี๋ยวเราจะมากรอกใส่ถุงกันนะคะ
แล้วเกาะใส่ถุงเอาไว้ทำอะไร
เอาไปแช่ตู้เย็นค่ะ
ให้
ช่องฟิต
ทำให้
ให้มันแข็งตัว
แล้วเราก็แกะกันเป็นไอติมเหรอ
ใช่ เย
และแม่
่ ลงไป ขาขึ้นมาทำไม
ทำไมเราไม่ตกแต่งด้วย
ตกแต่งยังไงอะคะ
เอาวุ้นมาทำอะไรแม่ขอชิมอีก
เดี๋ยวเราค่อยชิมกันทีหลัง โอเค เดี๋ยวเราจะปิดเตาเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงค่ะ ค่ะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราจะนำนมชมพูของเรานะคะ มากรอกใส่ถุงกันนะเดี๋ยวเอาใส่ตัวนี้จะทำให้เรากรอกง่ายขึ้น
เทพี่ใส่เทพี่ทำแล้วนะ
พอเอานิดเดียวพอก่อน แล้วทำอย่างนี้เดี๋ยวแม่ทำให้ไม่ใช่ค่ะทำอย่างนี้ เอาถุงมาอย่างนี้นะคะ แล้วพี่ข้าวก็ใส่อย่างนี้
ไม่เจอร้อนๆอ่ะ
ร้อนยังอุ่นๆอยู่เลยนะ
แล้วต้องเอาหนังยางมามัด
ใช่แล้วก็จะเอาหนังยางมารัด พอยัง
พอแล้ว
แบบนี้นะคะ เดี๋ยวให้ทุกคนดูแล้วก็เดี๋ยวเอาหนังยางมารัดนะ เดี๋ยวแม่รัดหนังยางให้
อ๋อ
พี่ข้าวเป็นคนกรอกโอเคไหม แบบนี้นะ
คุณแม่ทำให้หน่อยหนูจะเทใส่
นี่ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวแม่เอาใส่ถาดไว้ โอเค ทำอย่างนี้ลูกพับลง ถือทำไมให้ทุกคนดูเหรอคะ บอกทุกคนซิว่านี่คืออะไรเอ่ย
นี่คือ
นี่คือหวานเย็นของหนู หวานเย็นคูนมชมพ
อันูนี้มันเริ่มนิ่มๆแม่
นี่คุณมาสะกิดทำไมเนี่ย
แม่พอใส่ถุงมันนิ่มๆอ่ะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวพอเราไปแช่ช่องฟรีซมันก็จะแข็งอย่าทำมันจะออก
ไม่ใช่
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน และนี่ก็คือหน้าตาของหวานเย็นนมชมพูของน้องข้าวกับน้องเค้กในวันนี้นะคะ อ้าวไปเอาขนมมากินเฉยเลย นี่นะคะก็เดี๋ยวเราจะเอาไปเข้าช่องฟรีซไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามาดูกันอีกทีนึงนะคะ
แดดไหมแดด ไหนแดดไหมไม่แดด
มาเดี๋ยวเรามาดูกัน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนสำหรับเมนูหวานเย็นของเราในวันนี้ นี่หลังจากที่เมื่อวานนะคะ เราก็เอาไปแช่ตู้เย็นนะคะ ข้ามคืนเลย วันรุ่งเช้าเราก็เลยมาดูกันค่ะ และนี่ก็คือหวานเย็นของเรานะคะ แข็งเป๊กเลย เด็กๆกินเป็นเปล่า ทำยังไงถึงจะกินได้
แกะถุงอันนี้ออกก่อน
<laughs> หวานเย็นโบราณนะคะลูกนี่
มันก็แดดไม่หน่อยแดดแล้ว
นี่ค่ะเขาจะกัดตรงก้นถุงค่ะ นี่กัดตรงก้นปลายถุงตรงนี้นะคะ แล้วก็ดูดกินเลยเหมือนไอติมเลยนะคะ
โอ้นี่ไงออกอุ้ย นี่ไงเจอแล้ว
กัดตรงนี้ลูก กัดให้มันเป็นรูก่อนค่ะ
แม่เคยเต็มเจ็บหน่อยหนูไม่เจ็บแล้ว
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
รู้แล้ว
เป็นไงบ้างคะ เย็นเห็นไหม
แม่ทำไมเราไม่ตัดนะ
ตัดเอาก็ได้ แม่ก็กัดเอาเลยไงมันง่ายกว่า
ไม่เอา ตัดเอา
กัดเอาเลย <laughs> จริงๆเอากรรไกรตัดนั่นแหละแต่ว่าแม่ว่ากัดเอาเลยคลาสสิกดีเป็นไงอร่อยไหม ไปดูดตรงนี้สิ เป็นไงคะน้องเค้ก นมชมพูของเรากลายเป็นหวานเย็นสุดอร่อยและอีกอย่างหนึ่งนะคะเราก็สามารถเก็บไว้ทานได้หลายๆวันเลยใช่ไหมแล้วก็สามารถแบบกินแทนไอติมได้เลยอ่ะเราไม่ต้องซื้อไอติมให้แบบเปลืองตังค์บ่อยๆด้วยใช่ไหม
เก็บไปกินทีหลัง
เก็บไว้กินได้เห็นไหมคะทำไม่ยากเลยนะคะทุกคนเอาเราไปทำกันดูนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเขยเทวดาแฟมิลี่เหมือนเดิมนะคะแล้วก็ฝากร้านเล็กๆของแม่อ้อแล้วก็น้องข้าวน้องเค้กด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ทุกคนสวัสดีค่ะหน่อย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายด้วยบ๊ายบาย เป็นไง
อร่อย
ไหนให้แม่ลองชิมดูแม่เอาถุงเล็กๆใช่ใช่มันต้องบีบบีบบีบหน่อย
แม่เราต้องผีบนะ
แม่เอาอันที่นี่ดีกว่ามีน้ำด้วย
มันอยู่ไม่ได้
มันต้องทำให้มันใหญ่ๆกว่านี้ อ่ะ ใหญ่ๆไปเลยเนี่ยกัดตรงนี้กัดเลย นั่นแหละ ได้ไหม
แม่ทำมัน